พามาดูรังผึ้งรังเดิมนะครับ รังนี้เมื่อประมาณ3 เดือนกว่าๆที่แล้วฮะ ที่ผมทำคลิป สวนหลังบ้านนะฮะ จะเห็นว่ารังน้อยๆ นี้ผ่านไปประมาณ3 เดือนครึ่งฮะตั้งแต่เริ่มจับรัง นี้รังใหญ่มากฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีหัวน้ำหวานหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ลองดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ตีผึ้งให้ดูนะครับ ว่าผึ้งหน้าฝน จะมีหัวน้ำหวานไหม คอยติดตามกันนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับในการตีมิ้นก็จะมีนี่นะฮะ ครีมตัดกิ่ง แล้วก็เอาไว้จุดไฟฮะกับมะพร้าว จุดให้เกิดควันเพื่อที่จะลม รังมันนะฮะ ให้ ตัวมิ้น มัน ล่นขึ้นไปบน หัวน้ำหวานมันนะ มันจะทำให้ มิ้นเมาฮะ และนี่ไฟแช็กครับ อุปกรณ์เราจะมีอยู่แค่นี้นะฮะ ลองติดตามดูนะฮะ ว่า จะมีหัวน้ำหวานหรือเปล่านะครับ จะมีตัวป่วนอยู่ตลอดนะฮะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสามโก้ บ้านหนองเนื้อม้าหมู่ที่7ตำบลหัวรอที่เคารพทุกท่านครับเสียงดังขณะนี้ เป็นเสียงตามสายศาลาอเนกประสงค์หมู่7หัวรอ
กาบมะพร้าวเราน่าจะชื้นนะ
ครับพี่น้องครับในวันนี้นะครับวันที่14เนาะเป็นวันหยุด
ไม่ค่อยติดไฟ
นะครับเป็นวันที่วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเมื่อเช้าเราก็ไปทำบุญกันแล้วก็ทำคุณงามความดีนะครับระลึกนึกถึง นะครับรัชกาลที่9นะครับครับพี่น้องครับในวันพรุ่งนี้ เรานะครับคณะกรรมการหมู่บ้านท่านผู้ใหญ่นั้นได้นัดประชุมประจำเดือนหมู่บ้านของเราในวันพรุ่งนี้วันที่14นะครับและในวันพรุ่งนี้นะครับทางคณะกรรมการ นะครับผู้บริหารสสสสำนัก6ก็จะมาหมู่บ้านของเราแต่เช้านะครับเพื่อจะมาทำวิจัยและก็สัมภาษณ์ ว่าการทำโครงการชุมชนน่าอยู่ นะครับ3 ปีนี้เป็นอย่างไร นะครับเราได้รับเกียรติจากทางสสสนะครับก็คือจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับก็คือหมู่บ้านของเราจะเป็นหมู่บ้านที่วิจัยและก็สัมภาษณ์จังหวัดละ1หมู่บ้านนะครับว่า เราเริ่มต้นโครงการชุมชนน่าอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างไร ปลูกผักเป็นอย่างไรออกกำลังกายเป็นอย่างไรสภาผู้นำเป็นอย่างไรนะครับการออกกำลังกายเป็นอย่างไรบ้างนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เช้าเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ในวันนี้ผมเองขออนุญาต นะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็กรรมการหมู่บ้านกรรมการสส มาช่วยกันเก็บกวาดล้างศาลาจัดเพื่อรองรับคณะกรรมการสสในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้บ่าย 2 โมงตรงนะครับเนาะช่วงเช้าอาจจะติดภารกิจกันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมก็จะมีภารกิจนะครับ ขอนัดบ่าย 2นะครับพี่น้องนะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาช่วยกันเก็บมาช่วยกันกวาดมาช่วยกันล้างศาลาเพราะว่าฝุ่นเยอะมากเลยนะครับเพื่อรองรับคณะกรรมการสสในพรุ่งนี้
อุปสรรคของเราคือ <laughs> กาบมะพร้าวไม่ติดไฟนะ
ท่านนะครับจะมาตั้งแต่ 10 โมงเช้า
เดี๋ยวลอง
10 โมงเช้าจะสัมภาษณ์
ดูวิธีแก้ไขให้มันติดไฟก่อนนะไม่มีควันใช้ไม่ได้นะ
คณะกรรมการ 60 ท่านสสสนะครับเนาะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ในช่วง บ่าย 3นะครับก็จะนะครับไปถามประชาชนนะครับว่า
ในที่สุดก็พอได้นะ
พี่น้องประชาชนร่วมโครงการ3 ปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะนะครับเพราะพรุ่งนี้ขอรบกวนพี่น้องทุกครัวเรือนเลยครับ ทุกครัวเรือนมาร่วมประชุมพรุ่งนี้เป็นการประชุมใหญ่ นะครับเราจึงเลื่อนมาเป็นพรุ่งนี้อย่างที่ผู้ใหญ่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์เราติดภารกิจเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับทุกครัวเรือนเลยทุกกลุ่มนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับมาประชุมขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือพรุ่งนี้ถ้าจะ เยอะนะครับเต็มศาลาเพราะว่า เราจะมาประมวลมาเก็บผลงานแล้วก็มีทาง ผู้นำนะครับได้มาร่วมเวทีของเราด้วยเรียนเชิญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เยาวชนผู้สูงอายุกลุ่มเกษตรกลุ่มทำนาอสมจิตอาสาต่างๆนะครับเนาะขอความร่วมมือนะครับพี่น้องพรุ่งนี้ เราจะประชุมใหญ่กันเลยนะครับเนาะซึ่งมีทางสภาผู้นำ ผู้บริหารสำนักงานสปส.มาด้วยนะครับ
ออกน้อย
เนาะชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบนะครับพรุ่งนี้ได้เจอกันนะครับ พรุ่งนี้เราจะประชุมใหญ่นะครับ6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับและในวันนี้นะครับขอย้ำในวันนี้บ่าย 2เนาะมาช่วยกันนะครับพี่น้องขอความร่วมมือครับขอความร่วมมือขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มสารธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไมชัยโย รายงาน รัฐบาลเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้าย
โอ้แก่จัดแล้ว
ไปดับ กาบมะพร้าวเปียกน้ำ
ไร
โอ้ยระวังเด็กตา อ๋อมันไปไปแล้วเหรอ มันไม่กลัวเลย
หนูกลัว แม่บอกว่าระวังพ่อตกต้นไม้ เสร็จแล้ว เอาลูกของพ่อเสร็จแล้ว
โอ้
เนี้ย มากเลย
โอ้ แล้วมันไม่ออกเหรอพ่อ แล้วเราจะทำไงมันออกอ่ะ
เราก็เขี่ยมันออกไง
อุ้ย
โอ้โห
นี่นะครับ
พ่อ
ป้าป่าหนูว่าไม่ได้หรอกปล่อยเต็มเลย
เริ่มจะแก่แล้วนะฮะ
โอ้โหเพียบเลย เป็นหมื่นตัวเต็มได้ เนี่ยมันอยู่กันเป็นประมาณ2-3 หมื่น
พ่อหันมาหน่อย
ไอเอ็ม เอ็ม นี่ รองเท้าพี่นะ
นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเขี่ย ตัว มิ้นนะฮะเอาไว้ที่โคนต้นเนี่ยฮะให้มันขึ้นมาเองแล้วก็หาที่อยู่ใหม่ ตรงนี้คือ เป็นรังที่ค่อนข้างจะแก่เกือบสุดนะฮะเพราะว่าเริ่มมี นางพญาแล้วนะฮะจะมี ตรงนี้จะทำส่วนของนางพญากับผึ้งตัวผู้นะ วายหลังจิกมดกัน
วิ่งแล้ว
โอ้ผมทำขาดซะแล้วไม่เป็นไรนะ น้ำหวานยังอยู่
ป๊า มัวแต่ถ่ายคลิป
พ่อมันจะต่อยเอา ปล่อยมันก่อนพ่อปล่อยมันก่อน เอ้ยมันนี่แล้ว
ไปเลย
ระวัง
ออกไปเลยลูก
ออกเป็นยวงเลยอ่ะ
ออกไปเลย
ไอ้ด้วนระวัง
เอาหลบกันสิจะมาอยู่นี่
เอาลบแล้ว
มันเข้าข้างบนได้
หน่อยตีนี้ หน่อยตีนี้
ตกแล้วแบบมันเยอะมากเลย
เสร็จแล้วนะฮะ
มีตัวกับพ่อหนึ่งตัวพ่อ
จ้า
มันคือแมลงวันนั่นเอง
ย้อนออกมา
เรียบเลย
พ่อแล้วมันไม่ต่อยพ่อ
ไอ้ด้วนมานี่
เอาหลบไปดิจะมาอยู่ไหมกันนะ
โดนต่อย เจ้าตัวไอ้ด้วนมันจะกินลิ้น
พ่อแล้วมันไม่ต่อยเหรอ
เอา
เอ้ยรับเร็วเอ้ยรับเร็ว
จับ
ไประวังมันหยด
โอ้
น้ำผึ้งเพียบเลย
น้ำผึ้งเพียบเลย
ใส่จานเร็ว
เดี๋ยวหนูดู
เดี๋ยวผมขอเคลียร์กันนะฮะ
โดดแล้วอ่ะ
นี่คือรังที่เราได้นะรังแก่แล้วนะ มี
ยังมีอีกอ่ะ
ตั ว
มิ้น
นางพญาแล้วนะ ข้างใต้นี่คือหลอดนางพญานะ นี่จะเป็นของตัวผู้ส่วน ข้างล่างนี่
เจอนางพญาแล้ว
ถ้าไม่ผิดพลาดนะข้างล่างนี่จะเป็นของตัวเมียนะนางพญา
เราเจอนางพญาแล้ว ไหนนางพญา เนี่ย
โอเคเรียบร้อยครับ
ไอตัวใหญ่ๆอ่ะเนี่ย ที่มันมีท้องด้วย โอ้ย
ผลงานที่ได้นะ จับ หนึ่งจุดนะฮะ ที่โดน นี่โดนตอนที่ไปจับรังตอนที่ตกไปนะฮะ
มา
ไปจับโดนตัวมันเกาะดีที่เราปัดทัน
ยายล่ำเห็นแล้วยายล่ำก็บอกว่าอยากได้กรอบแบบนี้เหมือนหนูมั่ง เนี่ย
ได้อะไรนะ
สรุปว่า
ยายล่ำอยากได้กรอบแบบ
ผึ้งหน้าฝน ก็มี
จะมาหาซื้อให้ตอนนั้นหาแล้วมันไม่มี
น้ำผึ้งเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามีไม่เยอะ รังขนาดนี้ น่าจะมีน้ำมากกว่านี้อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นหน้าฝนนะของ อาหารหาง่ายหรือไม่ต้องสะสมมาก อันนี้ ต้องศึกษาด้วยที่นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คลิปนี้คงต้องจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ